สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน ตอนนี้พี่
ตอน ตอนนี้นะคะ พี่นะคะ พี่ตานะคะกำลังจะขึ้น บันไดนะคะไปบนสะพานแก้วนะคะ
วัดเขา
นู่น
เรามาเที่ยววัดเขาตะแบกกันค่ะ
ใช่ค่ะ
วัดเขาตะแบกจะเป็นวัดที่อยู่บนเขาแล้วก็มีสะพานกระจกให้คนเดินข้ามนะคะ นู่นค่ะน้องๆอยู่ทางข้างบนฝั่งนู้นค่ะนู่นนะคะ เป็นกระจก อ่ะตอนนี้พี่สตังกับน้องนับดาวนะคะกำลัง เดินไปที่สะพานแก้วค่ะ
แม่คะใกล้ถึงแล้วค่ะ
อ่าบอกเพื่อนๆค่ะ
ตอนนี้สะพานแก้วไม่เห็นแล้วนะคะเดี๋ยวต้นไม้ปิดแล้วค่ะเราก็จะขึ้นไปเห็น ชัดๆเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะตามน้องนับดาวไปนะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นนะคะจะเป็นบันไดชันหน่อย ไหวไหมไหวไหม พักก่อนพักก่อนอันนี้เป็นวิว เป็นวิวทางขึ้นนะคะต้องเดินสะพานสีขาวมา แล้วก็ขึ้นบันไดนี้มา แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ
มาแล้ว
ตอนนี้แม่เริ่มหอบนิดนึงแล้วค่ะ น้องนับดาวกับพี่สตัง เดินไม่ยอมหยุดเลยนะคะ แต่คุณแม่ เหนื่อยมาก ตามไม่ทันแล้วค่ะ น้องนับดาวเดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
ดูดูจากข้างล่างนี่เขียวมาก
เอาชี้ให้เพื่อนๆดูว่าข้างล่างเราอยู่ตรงไหน นู่นค่ะ เราปีนลงมาจากตรงนู้นปีนขึ้นมานะคะ
อยากไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราปีนบันไดขึ้นมา ถึงพระอุโบสถข้างบนแล้วนะคะ กำลังเดินวน ไปหาทางเข้าอยู่นะคะ
บวกแม่
อันนี้ทางไปสะพานกระจกนะคะแต่ต้องลงบันไดไปอีก หลายขั้นทีเดียว ตอนนี้พี่สตังกับน้องนับดาว
พักก่อน
พักเหนื่อยก่อนนะคะตอนนี้เรามาถึงอุโบสถบนยอดเขาแล้วนะคะ แต่จะต้องลงต่อไปที่สะพานแก้วนะคะ อีกบันไดอีกยาวเหมือนกัน ทางชันด้วย ขอพักเหนื่อยแป๊บนึงก่อนค่ะ ทางนี้จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรขึ้นสะพานแก้วนะคะผู้ใหญ่ท่านละสี่สิบบาท เด็กฟรีนะคะ ไปห้องน้ำลงไป อ่ะพี่สตังกับน้องน้ำดาว
ตะวันออกทางตะวันออกทางตะวัน
พี่สตังน้องน้ำดาวหันมาหน่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานนะคะ แต่รอ บัตรคิวอยู่เขาจะเป็นรอบๆนะคะ จะมีสี แดง สีฟ้า สี
สีเขียว
เขียวสีเหลือง
และก็สีชมพูค่ะ
สีชมพูเรียงๆกันไป ตอนนี้ตั๋วของเรา เราได้บัตรสีแดงนะคะ
ใช่ค่ะนี่นะคะตอนนี้นะคะ
รออีก
ยี่สิบนาทีค่ะ
ค่ะ รอยี่สิบนาที
ตอนนี้ค่ะเราจะมาแกล้งน้องนัก นะคะ
อันนี้คนที่เขารอนะคะ รอสะพานข้างใน แต่วิวข้างบนจะเป็นอ่างเก็บน้ำ อ่า อันนี้เป็นแนวสะพานนะคะ สะพานกระจก ตอนนี้ทุกคนก็รอคิวกันอยู่ พี่ตังน้องนับดาวบ๊ายบายอยู่ข้างหน้าตรงโน้นนะคะ ค่ะนะคะ นู่นเป็นสะพานยาวมากนะคะ คนก็เยอะมากเหมือนกันวันนี้ ทางขึ้นเขาจะมีสองทางนะคะ อันนี้ทางคนที่ปีนเขา ขึ้นมา แล้วก็เดินลงมาอีกทีหนึ่ง ส่วนทางนี้จะเป็นทางที่อ้อมเขามา ดูนะคะ เป็นทางที่เราเดินลงขึ้นมาตะกี้จากข้างล่าง
ซ้ำ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะมีภูเขาใหญ่นะคะ เราเพิ่งกลับมาจากเกาะล้านนะคะ นั่งเรือมาถ้าน้องๆใครเคยไปเกาะล้านนะคะ ก็เคยนั่งเรือและใครเมาเรือบ้างนะคะ พี่ยังไปขาไปพี่เมาเรือเลย ถ้าขากลับอ่ะพี่ไม่เคยเมาเรือได้ไหมคะเพราะพี่นั่งชั้นบนแล้วพี่ตาก แบบนั่งที่ลมบรมอะค่ะ อ่ะนะคะและข้างบนก็ข้างล่างก็จะเป็นป่าแล้วก็ข้างๆบางอันก็จะเป็นชุมชนวัดนะคะ นะคะ
ขั้นตอนนะคะ เราต้องใส่รองเท้านะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆรองเท้าผ้านะคะ ครอบรองเท้าเราไป ต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้า อ่ะของพี่กระตังสีอะไร สีเขียว ของน้องดาวสีอะไรคะ
สีเขียวกระดอน
อ่าด้านหน้านะครับ ขอความกรุณานิดนึงครับ ขยับไปเรื่อยๆฮะ
คิว คิวเราใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
อ่ะสีแดงครับ
อ่า ตอนนี้เราเข้ามาสู่สะพานกระจกแล้วนะคะ อ่ะ อ่ะพี่ตังเดินลองเดินดูค่ะ นี่ นี่ข้างล่างเดี๋ยวซูม เดี๋ยวแม่ซูมข้างล่างให้เห็นนะคะ นี่ข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นต้นไม้นะคะ อ่า โอเคเดินเลยเลย เลยค่ะ โอ้ตอนนี้น้องนับดาวนอนบนกระจกแล้วนะคะ ข้างล่างจะเป็นต้นไม้กำลังลุกอยู่ เอาเอาพี่ตะตังนอนบนกระจกเหมือนกัน โอ้เสียวไหมคะพี่ตะตังเสียวไหม
หนูอยากได้ภาพถ่าย
โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้ พี่ตังไม่ต้องคลานพี่ตังเดินไปปกติติ
ทำไมพ่อมันไม่ลง
อ่ะขอแดงสามสิบห้าเตรียมตัวเลยครับมาเลยฮะ
เอาไปเร็วไปเร็วค่ะเขารอบใหม่จะมาแล้ว
รับอุณหภูมิและส่งบัตรให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับผมใส่ถุงเท้าปิดแมสให้เรียบร้อยฮะ อ่านะครับผมเราต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะ มาเลยครับ
นี่
โอเคพอครับครบแล้วฮะ
ก็จะเก่งค่ะเดินไปลูกแม่ถือกล้อง
หนูเดินไม่ได้
อืม
โอ้ รถเยอะ เดี๋ยว
อันนี้เป็นทางลงแล้วนะคะ หลังจากเดินผ่านสะพานกระจกมา
จริงๆพี่ตะก็กลัวความสูงนะ
ก็จะเป็นทางลงค่ะ
แม่ น้องๆขับดีนะคะพี่จบคลิปไปแล้วทำไมน้องๆอยากดูต่อคะ สำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้กันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย จบคลิปด้วยมหาสจัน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 
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบาย
เอาถอดรองเท้าคืน
พอรองเท้าคุณแม่
ค่ะ